สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ
สวัสดีครับ
มือนี่สาวแพรกระบาวอีดกับพากันมาขุดกินโน่นค่ะพี่น้อง
นี่นี่นี่ที่นี่
นี่ค่ะกินโน่น
พ่อพ่อพ่อฟังดีพี่น้อง
แต่ว่าก็เอากระตามานำอยู่เนาะค่ะเนี่ย อันนี้ก็ในของสาวแพรวนะคะ เอามาซื้อยางแล้วเนาะค่ะมือเนี่ย นี่ แต่ว่า สาวแพรวกับบ่าวอีด พออันนี้ค่ะ เอาเคลียร์ให้พี่ให้น้องมึงดูมีจะใคร
หลายอยู่เด้พี่น้อง
เห็ดละโงกเหลืองค่ะพี่น้อง
ว่ามันหมากเอียงสุดเด้ยังมา
บ่าวอีดว่าจะมาอย่าง
บ้านดอกไม้พี่น้อง มันยิงแดดสมๆก็สิแซ่บประสันมาแซ่บๆบ่แม่นครับ งาน
ฮาด
พี่น้องหมู่เดียวได้ครับนี่
หมู่เดียวเลยค่ะ
อู้ขึ้นไปพุ่นโอ้ยคมหวยกินมันหวยด้วยสาวเพียว
เอา ข้อยก็บ่เห็นนะ
โอ้ยพุดอยู่
อ้าวกระตากเพื่อความ เนี่ยค่ะ ตัวนะ เอ้ยงามคักนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เอาไปเก็บน้ำกันค่ะ บ่คิดบ่ฝันเนาะ มาขุดเมื่อกี้นอน คอใครคอจูงเห็ดละโงก
ที่ที่แรกเห็นอันนี้แหละ บ้านบักสมผมหยิบกินวิ่งแดด แดดไป
ทางนี้ นี่คือ มัก ได้อีกบ่เนาะกินนอนบัดนี้ตาก็สิบ่เลี้ยวเบิ่งเห็ดพี่บ่เนาะว่ะ โอ้ไข่น้อยๆมันก็ยังมีอยู่
ไอ้หน่อยก็มีได้นี่เห็นปะ
นี่ค่ะพี่น้องไข่น้อยๆมันเนาะค่ะ ไข่น้อยๆมันก็ยังเหลือหลายอยู่ เหลือสองสามไข่อยู่ โอ้ยพุ่นเลย
เต็มเลย นี่
อืม
นี่นี่ ใช้หน่อยก็ไว้นี่แหละมันไง ไงลงมาเป็นเสื้ออีกที่เราเนี่ย เดี๋ยวผู้มืออื่นพ่อพ่อก็เลี้ยวไป กลับมาเอาคือสีบอกเอาไก่ ไม่ไหม ครับน่า
บ้านบักงามเลยนะคะ
โอ้ยยิง น้องบัดเบิ้งจีขุดกินนู้นได้บัด
เก็บเห็ดแล้วก็
เอากินนู้นต่อพี่น้อง
เอากินนู่นต้นนะคะ
หูหนึ่งหูหนึ่งขวดนี้ก่อนครับ
หนูฮอด โอ้ยสับ
เป็นบัวลาบ่หอดอ่ะเป็นยังไง หอดไป ตื่นตื่นก็ตื่นเลยพี่น้อง โอ้มีสอง
มีอีกเทื่อมีอีก
เดี๋ยวเด้อ ตายนึงแล้ว
ก็มีตัวตายตัวบัวละ เรื่องธรรมชาติ
อ่ะเบิดละ
มีสองตัว
อ่าสองตัว
หางกล้วยหนึ่ง
จะตายใช่พุทธ
เออเดี๋ยวหอดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอาเคี่ยวออกมาอีกดูแล้วมีอีก น่ะเห็นบ่
อ่า หมดละ
เอาเสียมยั่วอีก
สาม
เสียมยั่วอีกข้างๆข้างๆมันมีสามมันมีอ่ะ สามตัวจ้ะ
ไม่ แค่นี้ละ อ่ะก็ดีได้สามพี่น้อง อีห้าตัวพอดีกับตัวมันใจ
อันนี้ก็ของสาวแพรวอยู่ในของนะคะ ของพออีกก็ใส่ขวด
ใส่ขวดครับ
ใส่ขวดเจาะหูพร้อมเด้อค่ะบางครั้งมันก็สิตายเบิด ตัวตาย ถ้าก็เสียใส่นี่ไว้ ในตะกร้า ตะกร้า
ตะกร้าตะกร้ากระต้า
ลิ้นพันกันแล้วค่ะเอาไป ไปลุ้นไปหาเรื่อยๆกันที่เจ้านะคะงูขาวค่ะพี่น้องเก็บไม่เบ้าอีก มันแห้งไว้เนาะ
เนี่ยเกิดโดนแล้ว
เอานี่ค่ะสาวแพรวก็สิมาบอกค่ะว่าควายกินโน่นอยู่อย่างไรนะคะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิอยู่นับต้นไม้หากไม้เป็นสินะคะ หากไม้น้อยๆต้นน้อยๆนะคะเนี่ย ก็สิเป็นควายอยู่สินะคะเนี่ย เพื่อพี่น้องบางคนเพิ่นบ่ฮู้จักนะคะ นี่ละค่ะสาวแพรวกับบ่าวอีกก็มากวนแบบหาแต่ควายแบบสิละค่ะเนี่ย บางควายมันก็สิเป็นวันอยู่ค่ะอันนั้นก็แม่นคือกัน เนี่ยแต่ว่าส่วนมากทางสาวแพรวพ่อก็สิพ่อแต่แบบนี้เนาะค่ะ เป็นส่วนมากค่ะ เอามาสาวแพรวก็สิขุดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะค่ะ ไปรุ่นเบิ้งค่ะว่าควายนี่เขาสิได้จากตัวเนาะค่ะ บางควายก็อยู่หลายตัวค่ะแต่ว่าบางควายจังเสียก็อยู่แค่ตัวเดียวนะคะพี่น้อง ไปไปกวนเบิ้งน้ำกันไปรุ่นเบิ้งน้ำกันละค่ะควายเนี่ยเขาสิได้จากตัว คอยขุดลงไปเนาะค่ะ เราก็ขุดน้ำหูน้ำขวยมันไปเลยนะคะ ขุดไปไว้หลายมันก็สีซับตัวมันนะคะเนี่ยพอแล้วพี่น้องพอแล้ว นี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ มันก็สียุ่งสิ นี่ หวยนี่สิมีเจ้าตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวแพรวเอา เสียมเคลียร์เบิ่งอีกก้อนค่ะ ขวยนี่มีตัวเดียวนะคะพี่น้อง มีตัวเดียวนะคะ เอาไปดุนไปต่อกันเรื่อยๆเนาะค่ะไป ไปค่ะพี่น้อง พี่น้อง ไข่จักจั่นค่ะ คุณนะ คุณนะ จับกันเป็นก้อนอยู่ เป็นโท สาวแพรวก็เพิ่งจมให้ไข่จักจั่นแล้วค่ะนี่ค่ะว่ามันอืดมันอยากหลาย เบิ่งแน่นี่ เอาปลาอีกมาเก็บดูมันจะไข่นับให้พี่ให้น้องในเบื้องพร้อม เห็นค่ะพี่น้อง เนี่ย ขนาดข้างใต้ก็ยังมีเลยค่ะ นับเบิ่งดู ถือเฮ็ดข่อยเด้อ
สั่งกันดิ หนึ่ง ละ
อืม แค่นั้นแหละ ทางทางน้ำเต็มอย่างเดียวติเขา เอาเพื่อเก็บไล่ขึ้นไป
สอง สามมันเห็นอีกก่อน สี่ ห้า หก มาพี่มาพี่มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมด หมดแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบผมมาสั้นแต่ประวันที่เกิด
มันสั่นเลยสิเที่ยง
เอ็ด สอง
มันซ้อนกันอยู่เลยนะ
สิบสาม นี่แหละ สิบสี่ สิบห้า
เดี๋ยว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 เอา
หก เจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดี๋ยว วางก่อน
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
มามาใส่ไปที่นับดอกยี่สิบห้าได้บ่มาใส่ลงไป
แม่น
ห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ตัวหน่อยหนึ่งเลยเนี่ย
แปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
สามสิบใครแล้ว
สามสิบเอ็ด
อ้วนถึงไปไปเลย หักดิ
สอง สามสิบสอง สามสิบสาม
มืดแล้วบ่
หมดแล้ว
ใจ
สามสิบสี่สามสิบสี่ใคร
ปาดพี่น้องสามสิบสี่ไข่ไข่ใหญ่ๆเลยนะคะ ไป ปาดพออีกแล้วค่ะพี่น้อง ไข่ตะกะจันเนาะค่ะ ไข่บักใหญ่เลยค่ะ เปียกปุหลุด แต่ไข่ใหญ่ๆเลยนะคะ อู้ยังมือสาวแพ้วดอกไข่หนึ่ง ขัง มือห้าทีดิ ค่ะอีกไข่หนึ่ง นี่ค่ะ เอาหมวกปกเห็ดไปนะคะย่านเห็ดถือแดดย่านนี่ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของบ่าวอีทกับสาวแพรแล้วเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศทั้งโขกทั้งเขาค่ะลมเย็นวีวี พัดเย็นสวยๆเนาะค่ะ เอาก็มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดละโงก เหลือง สาวแพรก็ได้หมู่เดียวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะก็สิเป็น แม่งัน ที่นู่นนะคะ นี่ก็ของบ่าวอีดเนาะค่ะ บ่าวอีดเพิ่นขุดใส่ขวดเนาะค่ะมันก็บ่ตายเด้ค่ะพี่น้องเพิ่นเจาะหูอยู่เนาะค่ะ สาวแพรก็ขุดใส่ของละค่ะ ที่นู่นใหญ่เนาะค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ได้หอดไข่จักจั่นค่ะมือเนี่ย ได้ทุกอย่างเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็มีความมันมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ